โอ้ยเหี้ย
เอาละครับสวัสดีด้วยฮะอยู่มาแต่แอนมาเล่นมา
เหี้ยเปิดหนังเยอะ
The Joker นะตัวใหม่
เปิดทั้งวันเลย
The Joker ร่างสูงนะครับ
ฮะ หูฟังเอ้ยมันไม่ใช่เจ็ดจุดหนึ่งแล้วมันเสียงมันเข้า
The Joker ต่อสู้นะฮะ มาดูกันว่า The Joker มีท่าไหนบ้าง skill
ไอโอมเมื่อกี้โอมก็เปิดนี่มาแม่เปิดอีกเออไม่ต้องทำอะไรพอดีเลย
อ่ะ แล้วคนอื่นเขาจะดูทำไงอ่ะ
โอ้โหวันธรรมดานี่แม่ไม่ดูเลยเหรอ
น้อยเนี่ยดูถูกอะ
โอ้โห
โอ้โหเปิดเปิดทีวีตอนเช้าปลุกเอิร์ธเนี่ยเอิร์ธนอนไม่หลับเพราะทีวี
เฮ้ยอย่าขยับนะ
อ้าวแล้วจะให้แม่ดูตอนไหนบ้างอ่ะถ้า
เนี่ย
อุตส่าห์
บ่ายแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่บ้าน
เอาละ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 
อุตส่าห์ดึงกระโปรงหลังจังหวะที่นางเดินผ่าน
โอ้โอ้ หน่อยเนี่ยอย่าดูถูกฉันสิ
ทั้งๆที่เป็นซากของนางเอง
ตุ้ม นะฮะ skill ที่หนึ่ง
นางไม่สนใจ
โอ้ยโดนถีบ
อะไร
อืมโดนถีบ ไม่สะใจเลย
ตอนเช้าก็ต้องล้างให้นาง
อ่ะอ่ะ อ่ะ นี่หนูจ็อกเกอร์ไม่สะใจเลยอ่ะ
ล้างจาน
มันไม่สะใจกับเขาตอนนี้ดิแบบ
พี่กินป่ะไอ้ซื้อน้ำเงี้ยวมาให้
เออพาไปกินราเมงหน่อยแม่
ซื้อน้ำเงี้ยวมาให้เอาป่ะ
น้ำเงี้ยวอัน
ชื่อ
เมงอะไรเดือนนี้แม่ยังไม่มีตังค์จ่ายบัตรเครดิตเลย
ไอ้เนี่ยตังค์พ่อมีตังค์แล้วอ่ะ
เสียแชร์ไม่ได้เลย
อย่าขยับนะ
พ่อตังค์ขอตังค์พันหนึ่ง
เอ้า ป้องกัน
ฮะ
แม่ไม่มีตังค์แล้วบอกต้องออกบัตรเครดิตสี่หมื่น
เดี๋ยวเอาไปซื้อทูเลย
ไม่ได้
สองหมื่นยังไม่ได้จ่าย เปียร์แชร์ไม่ได้ด้วยเห็นไหม
ทำไม ถึงแพ้รวดเดียวแบบ
ตอนนี้เพิ่ง ต้นเดือนวันที่สามเอง
เอา ค่าใช้จ่าย
เนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาบิลให้ดู
อ้าวมามา
ค่าใช้จ่ายเยอะ
ฉันคือเดอะจ็อกเกอร์เชียวนะ
ของ เยอะแล้วค่าเรียนพิเศษอีก
พ่อไม่มีตังค์เหรอ
นึกว่ามันจะขอห้าบาทสิบบาท
พ่อเธอก็ใส่ซองผ้าป่าให้
บ้าเอ้ย เปิดซองการ์ดนี่ที
อย่าขยับนะ
ต้องสองพันห้า
เนี่ยพี่อู๋ค่าปรับนี่
อย่าเซ่น้อยแน่ดูถูกเลย
จ่าย
มาอีกแล้วเหรอ
ไปเอออย่านะ
อันนี้สองใบนี้ก็พันแล้ว
อย่าขยับนะ
นี่ที่ต้องจ่ายเนี่ย
เขาป้องกัน
จะว่าหาว่านี่เงินในแบงก์ตอนนี้เหลือ
อืมอืมอืม
ไม่พอจ่ายเลย
เออ แล้ววันวัน
เฮ้ยเดี๋ยวจ็อกเกอร์มันแฮะ
วันอาทิตย์นี่
มันมากเลยผมตรงเตอะ
เอิร์ธไปด้วยป่ะ
จื๊บแบบฟันปักคอเฮ้ย โอ้ย
ไป ไปกันสี่คน
อิมไปด้วยเหรอ
โอเคมา ต่อไปนะครับ ก็
นี่จ่าย
เดอะจ็อกเกอร์ร่างสองนะเดอะจ็อกเกอร์จะไม่มีร่างหนึ่งนะครับเดอะจ็อกเกอร์ร่างสามจะมีสามตัวนะตอนนี้มันมี challenge ของเดอะจ็อกเกอร์ด้วยแต่เพิ่งผ่านไปเมื่อ เมื่อเมื่อเดือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ารถ แล้วบัตรเครดิต
ตอนนี้เป็น challenge ก็คือเบนนะฮะ
เจลซี่คนไทย
ซึ่งเบนจะว่าเป็นศัตรูของใคร
เจลซี่คนไทย
ไม่เหลือตังค์จ่ายแล้ว
แม็กแมนนะฮะ เบนที่มัน
โอ้
ตัว
เรา
ย
ใหญ่ๆ
ค้างไว้เกมก่อน
โอ๊ย
แพ้ได้จากไปแบบสง่างาม
จ่ายแล้ว
อย่า
ที่ไหนก็จ่าย
ก็วันที่มาคุยไอ้เชษกับตีว่า
อืม
ไอ้เชษ
อย่าขยับนะ
เขียนในไลน์ว่า
ถ้าเกิดขยับนะก็นายตายแน่อืมขยับ
เออนั่นแหละคุยกัน
โอเคเรียบร้อยตาย ตอนนี้เลเวลห้าแน่นอนนะจุดนี้
นี่ไงไอ้พวกนี้ต้องไปเบิกจากจ่ายเงินก่อนไม่มีเงินค่อยขยัน
โอเค มาดู skill ที่หนึ่งเอ้ยที่สองของ joker อันเถอะ นะครับ
นะ
อืม
ไม่อยากให้ไปไหนเลยนะเนี่ย
อะไรอ๋อหาเรื่อง หาเรื่องเหรอฮะ
เออไม่อาบน้ำ
น้อยแน่อย่ามาดูถูกกันสิ โอ้ย ตูมฮ่าเรียบร้อย แค่นี้ก็ไปแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเด็กแข่งของเกอร์มือแดงแบบนั้นอ่ะ เนี่ยมือของมันแรง
อ่ะอีฟกินนี่อ่ะ
คดีเป็นคดีของมันเหรอ
แล้วก็อ่ะ
โอ้ยอย่า ถ้าเกิดว่าน้อยไปแฟน เรียบร้อย แรงมากเลย
นางใช้ บิดาผู้ให้กำเนิดล้างจานให้
เอ้ย
แล้วตอนเย็นนางก็ให้
ถามไม่พอก็เออแค่ทำงานก็หัวปูดหมดแล้ว
บิดาถือจานลงจากหลังรถเอง
ใช้หัวคิดงานทั้งวัน
มามามา
หาเงินค่าเรียนค่าอะไรรอดมาเลยรอแร่รอแร่
ไอ้มาเอาตะกี้มา อืมวัน
นะ
อย่าขยับนะ
นางทั้งดูถูกและเหยียดหยาม
ก็เกิดกับง้อนายตายแน่
บิดาถือตะกร้าสานไปหานางที่หอพัก
อะไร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 
นางบอกไม่รู้จัก
ย้ายนี่อะไรหยดนะ
อ่า
แถมบอกยามให้มา
มดแดงไฟ
อย่าขยับนะขยับแล้วก็นายตายแน่
ไล่ ตาแก่นั่นไป
เรียบร้อย
มโนและ
เนี่ย
จ่อจ่อจ่อ
ตาเล็กเปิดให้ตาเล็กเคฟัง
จ่อ จ่อจ่อ อย่าให้เด็ดอย่าให้เอสดูเธอ
อ๋อตอนไป ตอนไปไอ้นี่โอมันไปเนี่ยเนาะ
skill ที่สองของเด็ดขาด
โอมันไปเนี่ยที่ออสเตรีย
ใส่บอกด้วย
ในสามี
ในวีด้วยร่างสองของในวีนี่อันตรายใหญ่เลย
เพลงคลาสสิกหกสิบเพราะแต่ละที
อ่ะตกลงอาทิตย์เองไป
อย่าขยับนะ
ตกลงไม่มีใครมาฟัง
อืมเรียบร้อย
โหเอิร์ธแม่มีแม่ก็จ่ายให้ผุดๆให้เต็มที่เดือนนี้ไม่มีจริงๆยังเปลี่ยนก็ไม่ได้
ยืบอย่าขยับนะ
เดี๋ยวนี้ติดลบ
เสียดายดอกก็เลย
เอาป้องกันเหรอ
ไม่กล้าเปียเยอะ
ป้องกันก็ตายอยู่ดี
ตอนนี้สถานการณ์ติดลบ
เฮ้ยขวาตัวหนึ่งแบงค์ขวา
อย่างนี้ต้องไปเบิกตังค์จ่ายค่าบัตรเครดิต
แซนด์วิชอ่ะขวาขวา
มาต่อสู้กันใหม่
ตายแล้วตายแล้ว
แต่ว่ายังพี่จิ๋วยังไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหม
ตอนนี้มี skill ตัว เอ้ยตอนนี้มีตัว stun skill ฮะ
โอ้ถ้าขอวีซ่าอีกเรื่องเลยต้องเงินไปทิ้งเลยใช้ไม่ได้
ยะ อ่าสบายเลย
เอางงไอ้เหี้ยเธอยิงหัวงง
อย่าขยับนะเธอก็
ปีนี้ไปประเทศไหนกันนะ
ถามจริง ทำไมมัน
ทีนี้เหรอเนเธอร์แลนด์กับ เบลเยียม
ไม่รู้แต่เมื่อกี้มันยิงหัวกูอะ
หรือเติมพริกอะเติมพริกป่นพริกป่นหรือตู้เย็น
เยอะเยอะ
เอ๊ะเปิดแอร์ ไม่อยากเปิดแอร์จะรีดผ้าเนี่ยร้อน
อย่าเปิด อ่ะลองเมาส์มันลื่นถ้าเปิดอ่ะ
อืมอ่ะ
เออ นั่นน่ะพริกอะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ โอเคครับ อืม สำหรับคลิปของ The Joker ก็ต้องขอลาไปแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ